เฮ้ยเออลืมเลยไอ้สีน้ำเงินเป็นนายอำเภอไปยิงดิน้ำน้ำเงินไปยิง
โหวตผมมาดีกว่าอยากโดนโหวตว่ะ
ไปนั่งดมกาวอะไรล่ะไปยิงเขาดิอย่าไปหานั่งดมกาว
เฮ้ย นี่มันเสียงฮีโร่เพชรนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีเขียว คุณใช่เสียงฮีโร่เพชรหรือเปล่า
ไม่ใช่
โคตรมั่วเลยไหนบอกว่าทำลายขาวขาวแฝงไม่ต้องไปเชื่อสีเขียวแล้วนะผมว่าไม่น่าเชื่อถือว่ะ
เอาแล้วผมวันนี้เราจะไปเล่นเป็น โจ๊กเกอร์นะครับผมนี่หาโจ๊กเกอร์ก่อน ช่วงนี้ผมเล่นเกมมีแต่คนโหวตผมออกบ่อยมากเลยนะ เพราะว่าผมเล่นตัวแฝงไง <laughs> มันก็ไม่แปลกที่จะโหวตผมออกมาวันนี้โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์หมูใส่ไข่สองฟอง โอเค
เฮ้ยเฮ้ยใครวะน่าใครวะน่าใครวะน่าอันแน่อันแน่
ใครอะ ใครอะ ไม่รู้ครับผม มาเราไปจัดกันโจ๊กวันนี้ปั้นๆเลย โอเค ถ้าไม่มีไว้อะสบายมาก
ทุกคนใจร้ายกันจังเลย ส่วนฉันเป็นคนขี้ขลาด
อย่าไปเจอไวแจ็คก็พอผมแนะนำเอาวิ่งไปนะ อย่าไปเจอไวแจ็ค อย่าเจอเลยไวแจ็คอะ แบ็คแจ็คก็อย่าเจอนะ อุ้ยเท่อย่างวะโจ๊กเกอร์ มีไหม มีไว้วะโอ้ อย่าโดนราชาด้วยนะ โอเคครับ ตัวแฝงปิดไฟหน่อย โอ้โหตัวแฝงธรรมดาโอ้โห โอ้โห เราจะได้ปั้นไหมวะเนี่ย เออเขาอาจจะซ่อนเล็บไงแต่ไม่ปิดไฟเนี่ย เฮ้ย โอ้ my god โอเคทำนายก่อน ทำนาย อ่าทำนายเสร็จแล้วทำนายข่าว โอเคทำนายข่าวแล้วนะโอ้โหเอ้ยความรักก็เหมือนตัวประกอบ เราเป็นคนที่ชอบส่วนเขาเป็นคนที่ใช่ เอาไอ้ข่าวไปเอาไอ้ข่าวไปเอาไอ้ข่าวไอ้ข่าวผมเป็นผู้ทำนายอะทำนายไอ้ข่าวแล้วเอาไอ้ข่าวไปไม่ปาดหรอเพื่อนยืนนิ่งทำไม
รู้เป็นหรือเปล่านะแต่สีน้ำเงินน่ะโอ้โหวิ่งเข้ามาโคตรน่ากลัวเลยแบบวิ่งเข้ามาแบบยืนจ้องผมใช่ปะผมอยู่เกาะฮ่องกงอ่ะแล้วก็แบบยืนจ้องอ่ะ
โอเค
แล้วเขาดิ่งเข้ามาดีนะผมเป็นราชาผมก็เลยให้มงเข้าไป
เอาข่าวไป
เออกูตบก่อนเลย
ไอ้ข่าวก็ไอ้ตัวนี้ไง ผมว่าน่าจะถูกแฝงนะ เออไว้ไว้แจ็คก็เดาน้ำเงินเลย
เขาไม่เห็นผมอ่ะ
ไว้ไว้เดาน้ำเงินเลยไว้อะ
บูรพาเป็นวิศวะ
ไว้เดาน้ำเงินไปเลย โหวตไอ้ข่าวไป
ไว้เอาวิศวะทำไมเห็นอ่ะเห็นได้ไงไม่มีผู้คุมนะ
ไว้ไว้ไว้แจ็คอะเดาเดาน้ำเงินไปเลยไว้แจ็คอะมันมีบทเดียวไง
แบบน่ากลัวมาก
เดาไปเดาไปเร็ว ไม่เดาวะถ้าไอ้ข่าวไม่เป็นผมก็โดนเดาเลยตาหน้าเนี่ยผมว่าเป็นวะดูจากทรงแล้ว ตัวแฝง <laughs> มัวนี่ว่า เอ้า โอเค เฮ้ยอะไรวะวะเมื่อกี้ ถูกใจป่ะอ่าถูกใจ <laughs> เออโอ้ย ใครแฝงวะ ตบปุ่มเลยเว้ยไม่ยอมไม่ยอม
คนจีนหรือเปล่าอ่ะ โจ๊กเกอร์หรือเปล่าวะสีเขียวอ่ะฮะโจ๊กเกอร์เหรอ หยิบบทมาไม่ได้ตามใจใช่ปะไม่ได้ทำคลิปก็คือเอาโจ๊กเกอร์มาแทน
<laughs>
โคตรมั่วเลยไหนบอกว่าทำลายขาวขาวแฝงไม่ต้องไปเชื่อสีเขียวแล้วนะผมว่าไม่น่าเชื่อถือว่ะดีไม่ดีเอาออกน่าจะดีนะให้ไว้แจ็คเดาโจ๊กเกอร์ป่ะโคตรมั่วเลยอ่ะไหนบอกว่าเขียวเป็นอ่าขาวเป็นแฝงอ่ะ
เออนั่นดิ ทำไมเป็นเงี้ยเขียว
เออจะจะเดาผมปะล่ะยากอ่ะคุณเดาผมแล้วถ้าคุณตายล่ะแล้วคุณจะโหวตผมไหม เออผมเป็นคิวปิดอะผมยิงไปแล้วแต่แต่แต่ผมยิงผิดตัวไง ไปไปยิงกลางกับไปยิงกลางกับลูกเรือไว้อะ เออแล้วผมจะทำไงแฝงไม่ไม่ทำงานเลยนอนหลับหรือเปล่าแฝง ถ้าเดาผิดแล้วคุณจะโหวตผมไหมถ้าโหวตผมก็ได้นะผมไม่เป็นไรผมคิวปิดอะเกมไม่จบเราบอกเลย
ใส่สีเงินอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว
อ่ะ
ผมไม่ใช่โจ๊กผมคิวปิดจะโหวตผมมาละโหวตผมไปเกมเกมก็ไม่จบอะ
น้ำเงินไม่ใช่
ต้องให้แฝงปาดอะมัน
ใส่มั่วจัดเลย
ยิงใครไปเขียวยิงใครอ่ะ
<laughs> เอ้ยผมบอกไม่ได้ดิข้ามไปก่อนเออไอ้มิ้นโหเอ้ย จะมาล่อคิวปิดพี่ เกมนี้จากมันไม่มีอะไรมันจะมีแล้วตอนเนี้ย <laughs> อืม ไม่ปาดแน่แฝงนะผมดูทรงนะ ไอไอไอเหลืองเป็นแฝง โอ้โหแล้วคิวปิดมันยิงไอ้ห่านเอ้ย กำจัดทุกคนโอ้ยชีวิต โยโย่ let's go โย่ โอ้ให้ไฮโลผมด้วยโอ้โห ตบปุ่มเลยเว้ย เอ้ยหรือถ้าโหวตผมผมชนะไหมชนะไหมวะ
โหวตเหลืองไหมทำนายละนี่ทำนายตัวจริงทำนายเหลืองละ เหลืองขึ้นแดงแป๊ดเลย เอาเหลืองไป
เฮ้ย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 คิดว่าจะชนะเหรอ อยากโหวตเหลืองเหรอผมไม่ได้ยิงใส่เหลืองไว้ดิผมยิงใส่สี สีน้ำตาลไว้คนนึงเอาไงดีวะเราสามสิบอะจะโหวตเหลืองไหมผมว่าโหวตสีม่วงออกดีกว่ามั้ง <laughs> โหวตม่วงนะโหวตม่วงนะ
ก่อนนะโหวตม่วงไปเดี๋ยวแพ้หมดนะเออแพ้หมดที่ดีนะยี่ผ่าเชื่อสีเขียวมากนะ ไม่เห็นในเห็นในคลิปป่ะเออเชื่อเขามาก็แพ้แบบนั้นแหละแพ้ในคลิปอ่ะ
<laughs> มันพูดอะไรวะ
โหวตเหลืองไปดิ
โหวตม่วงไปสิทธิ์เยอะไฟอยู่แล้ว
โหวตทำไมอ่ะโหวตเหลืองไปดิ
แล้วโหวตผมผมชนะไหม เออโหวตม่วงไป
เชื่อสีเขียวมากอะ แพ้หมดนะ
เออสิทธิ์เราเยอะไปอยู่แล้วมันสู้ไม่ไหวหรอก <laughs> เออจะทำยังไงจะทำยังไง อยากรู้ว่าโหวตผมชนะไหมผมอยากรู้เหมือนกันนะ ตอนนี้เราล่อสเละเลย ว่าไงเงินฮะ ถูกใจหน่อยไหม <laughs> เออฮาดีเหมือนกันเว้ย ไม่ชนะหรอกโห ถูกใจไหมจ๊ะ อาจูอาจ้าอาจูอาจ้า ไม่ชนะไอ้โหวตผมดีไหมผมอยากโดนโหวตว่ะ
ใครโจ๊กโจ๊กในโป้งหน่อยครับให้โจ๊กชนะไป โหวตโหวตโจ๊กไปเลยปะโหวตโจ๊กไปเลย เออแพ้ไม่เป็นไรโหวตโจ๊กไปเลย
เออเขาเยอะฟ้า เอออยากจะทำไงอ่ะผมจะบอกให้อะไรดีๆนะ เออผมไม่ได้ยิงโดนแฝงหรอกเออผมมาเป็นโจ๊กเองเอาอีกแล้วปั้นอีกแล้ว <laughs> เออผมนี่แหละโจ๊กเองจะโหวตผมมาละแต่แต่ผมโดนคิวปิดยิงนะไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่า ตอนนี้แฝงเหลือสองอะ คิดว่าแฝงก็น่าจะเป็นเหลืองกับน้ำเงินนะที่เป็นแฝงอะ เออเพราะคิวปิดมันยิงผมนะ จะโหวตผมปะแล้วผมชนะไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะแพ้นะ
เฮ้ยเออลืมเลยไอ้สีน้ำเงินเป็นนายอำเภอไปยิงดิน้ำน้ำเงินไปยิง
โหวตผมมาดีป่ะอยากโดนโหวตว่ะ
ไปนั่งดมกาวอะไรล่ะไปยิงเขาดิอย่าไปหานั่งดมกาว
ได้เดี๋ยวยิงให้
เอาโหวตไป
เอ้ยโหวตผมดีป่ะโหวตผมดีป่ะ
ไปละเล่นตามใหม่เดี๋ยว
โหวตผมดีป่ะผมผมอยากรู้ว่าชนะเปล่าโหวตผมมาดีป่ะอยากรู้ว่าชนะเปล่า
ตาหน้าเดี๋ยวโทรยศไป
ถ้าโจ๊กโดนคิวปิดยิงอะ
เหมือนเดิมเลยเอา
ไปแล้วดิขอโทษด้วยเขียว
เออโหวตมา
มันโจมันชนะเหมือนเดิมแหละ
ไปน้ำเลย
โดนมะเขือเทศอะไรมันก็ชนะแหละ
เออชนะว่ะแต่ชนะคนเดียวนะ
โดนมะเขือเทศอะไรก็ชนะ
เออนะชนะ
อย่าให้เจอตาหน้านะจะบอกเลยปาดแน่นอน
<laughs> แฝงไม่ต้อง
ไม่สนลูกใครนะ
ก็บอกแล้วเล่นแบบนี้ก็แพ้ให้โจ๊กชนะไป
อ้าวอ๋อชชนะสามคนเลยเหรอโอ้โหธรรมดา
แต่ที่จริง อะโหวตเหลือง แต่ที่จริงอะแค่โหวตเหลืองไปก็ชนะแล้วที่จริงอะ มันไม่ต้องโหวตตัวเองก็ได้อะ
<laughs> อืม
เพราะว่ามันยิงกลางกับแฝงเราโหวตเหลืองไปเกมก็จบอะเพราะว่าเขาไม่ใช่เพื่อนกันเราเขาโดนยิงอะ
อืมนี่ผมไม่รู้ผมก็มั่วๆไปอะเขาโหวตกันเองผมไม่เกี่ยวกับผมนะ <laughs>
หลังใครเป็นโจ๊กใครเป็นคิวบิดิน่าเอาไว้แจ็คมาเดาทิ้งให้หมดว่ะยิงลูกเรือก็ต้องเดาทิ้ง
เออนะจริงนะน่าน่าเอาน่าเอาไอ้ไวแจ็คมาเดานะจริงนะเจ๊
อืมใช่ดิ
ไอ้พวกเนี้ยนะชอบเล่นปั้นๆเนี่ย
ใช่หน้าเดาทิ้งให้หมดพวกกันเนี้ย
<laughs> ไม่ใช่ได้เว้ยเออ เมื่อกี้แฝงไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับไฟมันก็ไม่ปิดอะไรมันก็ไม่ปิดมันไม่ทำอะไรเลย เราต้องใช้วาจาเนี่ยนะครับผมวาจาเป็นทรัพย์นี้ <laughs> หรือมั่วก็ไม่รู้นะ มาโจ๊กอีกตาไหม เมื่อกี้เรายังไงเราคล้องเกมอยู่แล้วอะคิวปิดยิงโจ๊กเนี่ยครองเกมจัด ผมก็เพิ่งรู้นะว่าโหวตมันจะชนะ โอเคโจ๊กเกอร์ นี่ ก็ใครเล่นโจ๊กเกอร์เก่งๆคอมเมนต์ได้นะผมเล่นชนะแพ้ชนะแพ้อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ได้เล่นชนะทุกตา โอเค ถ้าเล่นเก่งอ่ะมันจะมีแบบแต้มสะสมที่แบบเยอะมากๆนะเดี๋ยวให้ดู มันจะมีแต้ม เนี่ยเนี่ยมันจะมีแต้มบนหัวเนี่ยปะ ตัวที่ผมเล่นเก่งคือวิศวกรนะเพราะว่าผมมีสามสิบห้าชนะบ่อยมาก ส่วนโจ๊กมีสองเองแสดงว่าเล่นแพ้เล่นแพ้เล่นชนะอะไรเงี้ย ตัวเก่งๆเห็นปะทำนายมีสามสิบนะไม่ไม่ค่อยได้แพ้ แฮกเกอร์มีสามเอ็ดเลยเหรอวะ โอ้ทหารมีสามห้า อะไรประมาณเนี้ยเจ้าเวลาเงี้ย ส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นพวกลูกเรือนะเพราะแฝงมันชนะแพ้ชนะแพ้ ก็ใครเล่นโจ๊กเกอร์สามห้าคอมเมนต์ทีนะ ว่าเก่งขนาดไหน โอเคมาโจ๊กเกอร์ ผมว่าเราต้องใช้คาลมให้มากกว่านี้นะ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้อีกเหรอใช้เหมือนกัน จัดไป ความรักก็เหมือนตัวประกอบ เป็นแค่คนที่ชอบไม่ใช่คนที่ใช่ โอ้ยห้องนี้ตึงเว้ย ความรักก็เหมือนตัวประกอบ เป็นแค่คนที่ชอบไม่ใช่คนที่ใช่ โอเคเจอข่าวดีโบส
เบา
ดีโบสเหรอ ชื่อโหดอยู่นะ มา สีม่วงโจ๊กเกอร์ โอเค อย่ามีไวแจ็คอะ
<laughs> ทุกคนใจร้ายกันจังเลย ส่วนฉันเป็นคนขี้ขลาด
เอาวิ่งไปนะ อย่ามีไวแจ็คอย่ามีไวแจ็ค อย่ามีไวแจ็คนะเว้ย อย่ามีไว้แจ็ค มีไหม ไม่มีไว้แจ็ค ไม่มีแบ็คแจ็คโอ้ อย่าตุยเป็นพอ ทำไมมันไม่ปิดไฟวะเล่นสองตาเนี่ย โอเคเราก็เล่นปกตินะทุกคนขึ้นท่อลงท่ออะไรเงี้ย เออมีศพ
ไม่สู้เฮ็ดหยังกัน
ตัวแฝงไม่เอาหน่อยวะ
น้ำเงินวิ่งมาหาน้ำตาลแล้วก็ตุยนะ
อะไรนะ เออทำไมรีบกดอ่ะ
มึง spy ทำไมมึงรีบ กำลังเดินตาม หมอก็มี เอาเหลืองไปเลย
เออผมว่าใจเย็นหน่อยผมว่าข้ามมาก่อนได้ตายศพเดียวเองเอออันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างไอ้เหลืองนะ แต่ไอ้เหลืองมันมันไม่ได้ spy อ่ะไอ้เหลืองไม่ได้เป็นอ่ะ เออข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนไอ้เหลืองไม่ใช่ spy ไง จริงไหม อืมข้ามไปก่อนก็ได้ เพื่อมันเป็นโจ๊กกดอะไรอย่างเงี้ย เออคนเรามันผิดพลาดกันได้ผมให้อภัยเหลืองนะ ข้ามไปก่อนผมเป็นคนให้อภัยคน <laughs>
เอ่อมีสแกนนะ เฮ้ย นี่มันเสียงฮีโร่เพชรนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สีเขียว คุณใช่เสียงฮีโร่เพชรหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แน่นอน เสียงนี้ ใช่เลย
ไม่ใช่
ฮีโร่เพชร
มันรู้ว่าใช่แล้วมันจะถามทำไมวะมันไม่ใช่
ที่เป็นตำนาน นั่นเลยครับ มาทำคลิปว่าเนี่ย ฮีโร่เพชร สีเขียว
ไม่ใช่
คือฮีโร่เพชรครับ
ไม่ใช่ค่ะ
แน่นอนละครับ
เออให้อภัยเหลืองหน่อยให้อภัยเหลืองหน่อย
ได้คอนเทนต์ไปโหวตเขียวโหวตเขียว
ตายอ่ะ
ให้อภัยเหลืองหน่อย
เอาคอนเทนต์ให้เขาไปโหวตเขียวโหวตเขียว
อะไรอย่ามั่วไอ้ทองอย่ามั่ว
โอเค เรารู้ว่ากดอะไร
ผมเป็นผมเป็นผู้พิทักษ์
โหวตเขียวไปให้เขาได้คอนเทนต์โหวตเขียว
มันจะได้คอนเทนต์ยังไง
จำได้เลย ตอนนี้อีกแล้ว
โหวตจริงปะวะ
ฟังเสียงก็รู้เลย
โหวตมา โหวตไหม
ก็โหวตเขียวไงเผื่อเขามีคอนเทนต์ไปลง
โอ้โหถ้าผมโหวตตัวเองนะผมชนะไปแล้ว อุ้ย <laughs> แต่เกมมันจะไม่มันนะดิอืมเราให้ให้ปล่อยให้เกมก่อน คอนเทนต์ห่านอะไรถ้าผมเป็นแฝงล่ะมันจะได้ผมอัดไม่อะดิ ห่านเอ้ย เฮ้ยตามทำหอกอะไร ตามทำหอกอะไร ขออภัยในคำหยาบนะครับผม โอ้โหให้ลูกพระราชา ให้ตายเถอะ ตบปุ่มอีกแก
เอ้ยท่านฮีโร่เพชรครับ
อะไรครับ
ไม่เนียนนะเสียงอย่างนี้ทำคลิปตัวแฝงหรือเปล่า
โอ้โห
อาจจะมาทำคลิปสปงสปายเงี้ย ไม่ก็ตะกงตะกาก
เขียวคนดังเหรอ
ไม่ใช่หรอกมั้งบางทีพี่เขาอาจจะเป็นคนดีก็ได้เออใครจะไปรู้อ่ะ อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละอืม
เออผมผมเข้าใจว่าว่ามีผมอยู่มันเล่นยากตัวแฝงอะจะเอาผมออกก็ไม่แปลกหรอกเออถ้าตัวแฝงกับป้าผมก็มาสองคนนะ คนเดียวเอาผมไม่ลง เออเข้าใจเข้าใจว่าม่วงปาดยากมีผมอยู่อะจะโหวตก็ได้ผมไม่ว่าหรอก เออผมชิวๆแล้ว แต่เข้าใจว่ามันปาดยากอืมผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันที่เล่นเก่งเกิน <laughs> ต้องคูเสือเลยคูเสือ ทุกคนโหวตสีเขียว
ข้ามไปก่อน
เออเข้าใจแล้ว โหวตมาก็ได้เข้าใจแล้วผมงอนแล้วผมเลิกแล้ว
อันนี้
อ่าแต่แต่แต่เหลือง แต่อยู่ว่าจะเอาใครไปด้วย มันจะแฝง
ทำไมคุณ
จี้ปมหน่อยจี้ปม
แฝงมาป่าแค่ตัวเดียวเอง
<laughs>
เดี๋ยวผมยิงให้ดู
จี้ปมเลยตะกบเสือตะกบเสือ
เป็นคนดีนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โหวตเขียวมาเอาหน่อย
สแกนตัวด้วยนะ
อย่าเพิ่งสงสารผม
นะ
ดูไม่
อย่าสงสารนะโอ้โห ไม่ได้ผลเหรอวะ เฮ้ยได้อยู่มีคนโหวตคนเดียวโอ้โหเสียดายจัด อ่า <laughs> โหลูกลูกลูกสงสารใช้ได้ด้วยเหรอ ปกติผมไม่เคยใช้ได้นะ โหตอนนี้แม่งใจดีกันจัดเลย ผมงอนแล้ว โกรธเลยโกรธ โกรธที่มันไม่โหวตผมนี่แหละ ผมต้องรีบเล่นทุกคนมันมีมันมีคนหนึ่งเป็นราชา เออมันมีคนหนึ่งเป็นราชา มันมีคนหนึ่งเป็นราชานะ โอ้ยไปแล้วว่ะ
เอ้าไอ้เหี้ย อยู่ดีๆมันปลอมเป็นผมนะสีม่วงนะเมื่อกี้ มันมี spy นะปลอมเป็นผมวิ่งมาปาดหน้าห้อง ผมเห็นนะเมื่อกี้
ม่วงทำอะไรอ่ะเมื่อกี้อะโอ้โหม่วงทำอะไรอ่ะกินต่อหน้าเลยนะเมื่อกี้อะเออมึงเห็นม่วงสองตัวแต่ว่าม่วงตัวจริงอ่ะมึงกินต่อหน้าเลยไม่รู้ว่ากินสีอะไรไปนะเออม่วงไป ม่วงไปตะกะ
เออไอไอม่วงเป็นใช่ไหมผมบอกแล้วผมไม่ได้เป็นแต่เอาชมพูไปมาแก้ชมพูป้านนะ เออผมเป็นผู้คุมอะไอชมพูอะป้านนะ ผมว่าโหวตชมพูก่อนดีไหมตะกะมันกินช้านะ เอาชมพูเอาไปก่อน
อะไร เอาตะกะออกไปก่อนดิ
ชมพูก่อน
ว่าม่วงไปก่อนก็ได้เออแล้วก็เอาชมพู
จะบอกชมพูเป็นจริงอะ
บอกว่ากดปุ่มแล้วชมพู
ตายมันไม่หมดเขียวเลยลืมไปเลย เราใช้ลูกสงสารเกินไปอะโอ้ยน่าจะข้ามโอ้ย จบแล้วมั้ง จบยังผมว่าต้องเดินกับพวกมันบ่อยๆนะ ตายลูกชนเราไม่ได้เรื่องเลย ฝีมือตกไปเยอะนะ โอเคครับ ไอชมพูเป็นอะไร แหม ระวังเดินไปเจอแฝงนะ เออตบอีกแล้วโอ้โห อ้าว ขำก่อนขำ
เออนายอำเภอยิงนะเมื่อกี้เออนายอำเภอยิงอืม ยิงสีอะไรวะชมพูไปอ่ะเออ เออนายอำเภอยิงสีชมพูนะสีแดงอ่ะเออ
เออเออโหวตโหวตผมมาได้ไหมผมเป็น hunter ขอยิงหน่อยได้ไหมผมเป็น hunter เออไม่ใช่โจ๊กนะเพราะไอ้เหลืองเป็นโจ๊กอะผมเป็น hunter ขอยิงหน่อยได้ไหม จะโชว์ skill ยิง <laughs> มาแล้ว
เดี๋ยวไล่ยิงเอง
โอกาสมาแล้ว
งั้นโหวตงั้นโหวตฮีโร่เพชรไปโหวต
เออ
วัดเดอะ
เออ
เดอะ
ออกลูกของสารตั้งนาน
วัดเดอะ
โหวตฮันเตอร์ตัวปลอม
เออ
ข้ามไปเดี๋ยวไปยิงเอง
รับไม่ได้
เออ
ใช่
วัดเดอะ
ไป
แหมเอ้ยออกลูกสงสารต้องนาน
แล้วท่านฮีโร่เพชร
เออผมออกลูกสงสารต้องนานไม่มีใครโหวตเลย
วัดเดอะ
<laughs>
ไปก็ก็มีคนบอกคนบอกอยู่นะครับ
ใช่ไงโอ้โห
ท่านฮีโร่เพชรมีคนบอกให้โหวตอ่ะแต่มันก็ไม่โหวตอ่ะว่าโหวตไปเลยอ่ะ
มีคนจะโหวตผม ผมแกล้งออกลูกสงสารไม่ แกล้งออกลูกสงสารไม่มีใครโหวตเลย
แรกพูดว่าผู้คุมแต่ตอนนี้พูดว่า hunter
แต่บอกว่าโหวตไปเลย
ออกลูกสงสารไม่มีใครโหวตเลย
ตอนแรกพูดว่าผู้คุม ตอนแรกพูดว่าผู้คุมแต่ตอนนี้พูดว่า hunter คืออะไรวะ
เห็นไหมบอกแล้วน้ำตาลเป็นทุกคนก็จะแบบมาใส่ร้ายผมมาหาว่าผมเป็นคนไม่ดี
เออ ไปใส่ลายเหลืองทำไมใช่
นิสัย
โอเคใช้ได้เว้ยโอ้โห แต่เสียดายเนอะลูกสงสารใช้ไม่ได้เนอะ แสดงว่าเกมนะคนดีเยอะนะทุกคน จริงนะผมว่านะ มามาก่อนนะผมเล่นนะ แกงอุ้ยสงสารแม่งมันโหวตทิ้งเลย <laughs> อุ้ยอันนี้ใช้ได้เลย โอเคครับผม <laughs> อย่าโกรธอย่าเกลียดเพชรนะครับ ผมเล่นตามบทนะครับ เดี๋ยวหาว่าใช้อะไรนู่นนี่ มันเป็นกลยุทธ์นะครับผมขอโทษนะครับ โอเคครับผมก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม โจ๊กเกอร์ก็มีหัวใจมันรักใครแล้วมันรักจริง เจอกัน
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.